เหมาะกับหนึ่งครับคนที่เป็นหนี้ คนที่ไม่เป็นหนี้แต่ครอบครัวยังเป็นหนี้ คนที่ไม่เป็นหนี้ครอบครัวก็ไม่เป็นหนี้แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆยังเป็นหนี้ นะครับหรืออะไรก็ตามแต่ครับที่มันเกี่ยวกับ รอยย่นบนหน้าผาก นะฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ นะเกี่ยวกับรอยย่นบนหน้าผากครับหมายความว่าถ้าเกิดวันนี้ คุณหันหน้าไปดูคนข้างๆแล้วเราเห็นรอยย่นบนหน้าผากเขาว่าเขามีความเครียด เขา you know จะออมที่อะไรทั้งนั้น <laughs> เขามีความเครียดเกิดขึ้นนะฮะเกี่ยวกับหนี้สิน เกี่ยวกับความการเงินที่บ้านไม่สะดวกใจในการจับจ่ายนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรก็ว่ากันไป ถ้าหันไปดูคนข้างๆแล้วเห็นรอยเหี่ยวย่นตรงนั้นผมแนะนำครับว่าไลฟ์นี้ช่วยคุณได้ งานอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ช่วยคุณได้ หลายๆคนบอกว่าหันไปดูแล้วมันกำลังยิ้มอยู่เลยนะครับโอเคงั้นนึกต่อถ้าหันไปดูคนข้างๆแล้วเขาไม่เครียด ลองไปดูกระจกนะฮะ แนะนำให้ลองไปส่องคันช่องดูนะจ๊ะเอาเจ้า คือถ้าเกิดว่าเอาเจ้าหันไปส่องคันช่องแล้วเอาเจ้าเห็นอีรอยที่ว่านี้นะฮะ มึงเหมาะมากเลยครับ <laughs> นะฮะเหมาะมากเลยฮะที่จะต้องมาดูไลฟ์ปลดหนี้นะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะก็แชร์ออกไปนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาฟังวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็กราบสวัสดีนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์หนึ่งครับที่ทำให้คนไทยหลายพันคนหลายหมื่นคนเข้าสู่เส้นทางการปลดหนี้ที่สร้างมาแล้วทั้งชีวิตได้ นะก็แชร์บอกเพื่อนออกไปนะครับเวลาแชร์ก็บอกหน่อยนะฮะบอกเขาหน่อยว่าเรากำลังจะมาฟังอะไรนะไม่ใช่แชร์กูจะแชร์กูก็แชร์ยับเลยฮะ นะแชร์กันบานแชร์กันยับเลยไม่ใช่นะแชร์แล้วพิมพ์บอกเขาสักนิดนึงนะว่ากูกำลังจะทำอะไรนะครับ นี่สวัสดีค่ะ001 พี่ทัศนีนะพี่ทัศนีครับพี่ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยครับพี่ <laughs> อียศเนี่ยนะ002ครับ001มันอีซิ่งฮะ แชร์ได้ฮะแชร์ได้อยากแชร์แชร์ไปเลยครับแต่แชร์ให้มันถูกกลุ่มนะกลุ่มธรรมะนะไม่ต้องแชร์เข้าไปนะฮะกลุ่มอะไรที่ไม่เกี่ยวกับการปลดหนี้ไม่ต้องแชร์เข้าไปนะครับ โอเคป่ะ อยากให้อินดีมมาที่เขาใหญ่บ้างโอ้น่าจะไม่นานฮะเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้ อ่ะก็พูดถึงถ้าเกิดใครมาดูไลฟ์นี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วเจอว่าผมพูดจาไม่เพราะนะกราบขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดจาไม่เพราะนะ มันมาเอง <laughs> มันเป็น feeling you know มันมาตาม feeling <laughs> สวัสดีพี่ต้อมด้วยนะฮะโอเคไป วันนี้ครับถ้าคุณอายุ18ปีขึ้นไป แล้วรู้สึกว่ารอยเหี่ยวย่นที่คุณมองเห็นบนหน้าผู้ปกครองของคุณ หรือตัวคุณเองเป็นผู้ปกครองอยู่ส่องกระจกแล้วมองเห็นรอยเหี่ยวย่นบนหน้าตัวเอง หรือคุณมองหน้าสามีหรือมองหน้าภรรยาแล้วมองเห็นรอยเหี่ยวย่นบนหน้าผาก ด้วยความเครียดของเรื่องการเงิน นะฮะด้วยความเครียดของเรื่องการเงิน ผมคิดว่าไลฟ์นี้อาจจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งครับนะฮะตัวช่วยตัวหนึ่งที่ทำให้พี่ๆน้องๆนะฮะสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงวิถีการเงินของตัวเองได้ จริงๆงานที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้นะผมบอกเอาไว้ว่าอย่างนี้ไว้ <laughs> โอ้ย18แล้วเย่ดีใจด้วยครับพี่แตงหลานใช่ไหมอายุ18เนี่ย <laughs> งานที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้ครับเป็นงานของคนไทยเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ภายใต้กฎหมายไทยถูกกฎหมายทุกข้อไม่ใช่งานลงทุนไม่ได้ชวนไปซื้อของมาสต็อกและให้ไปโพสต์ขายไม่ได้เป็นงานแชร์ลูกโซ่โอเค นะฮะ3อย่างนี้ครับจำไว้เลย มันไม่ใช่3อย่างนี้ นะไม่ใช่งานลงทุนไม่ใช่งานสต็อกสินค้าเพื่อไปขายและไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แต่งานที่ผมกำลังเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้เป็น4อย่างนี้ฮะ ไม่ใช่3อย่างนั้นแต่เป็น4อย่างนี้4อย่างนี้คือ1มันเป็นงานที่เราเป็นผู้บริโภคสินค้า นะครับ พูดเพราะๆหลอกยืมตังเจอมาเยอะอยากเจอคนปากหมาแต่แจกตังนั่นไงนะฮะคำว่าจุดๆๆเนี่ยผมตีว่าคำเป็นหมาแล้วกัน <laughs> มันเป็นหนึ่งฮะมันเป็นงานของผู้บริโภค2ครับมันเป็นงานที่สามารถปลดหนี้ให้เราได้รวดเร็ว3มันสามารถปลดหนี้ให้เราได้ค่อนข้างเยอะ4ครับมันสามารถปลดหนี้ให้เราได้ในระยะยาว นะครับนั่นหมายความว่างานนี้ถ้าเกิดคุณกำลังต้องการรายได้เสริมฟังดีๆนะฮะยศไม่ได้กำลังบอกว่าชวนมาลาออกงานแล้วมาสมัครงานที่นี่เป็นรายได้หลักไม่ใช่นะ ถ้าคุณต้องการงานรายได้เสริมที่เป็นแค่ผู้บริโภค แล้วสามารถปลดหนี้ได้เร็วปลดหนี้ได้เยอะแล้วก็ปลดหนี้ได้ยาวๆนะครับ งานอินดีมใช่ฮะ งานอินดีมเนี่ยถูกต้องเลยนะครับ แม่อ๋อยบอกว่ามาค่ะร่วมทีมกันแม่อ๋อยพาไปทำ <laughs> ไปปลดหนี้จ้านะฮะทีมของเราทุกคนนะครับมีกฎระเบียบกันอยู่ข้อหนึ่งนะฮะคือในระหว่างการฟังไลฟ์นะครับเราจะไม่ฝากร้านระหว่างนี้ โอเคป่ะ <coughs> ไม่ฝากร้านกันระหว่างนี้คำว่าฝากร้านคืออะไรวะฝากร้านหมายถึง สนใจโปรเจกต์ที่คุณยศกำลังเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้ ติดต่อมาเลยนะคะที่ Line ID นี้ที่อันโน้นที่อันนี้ไม่เราจะไม่ทำอย่างนี้ระหว่างการไลฟ์แต่เราจะไปทำตอนช่วงหลังการไลฟ์เสร็จแล้วเดี๋ยวยศจะส่งสัญญาณให้นะครับว่าใครอยากจะโฆษณาตัวเองยังไงฝากร้านยังไงเต็มที่เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับเพื่อเข้ามาฟังแล้วก็เปิดใจฟังเป็นครั้งแรกนะฮะ ใครแชร์ไลฟ์นี้ให้กับคุณ กรุณาติดต่อกลับไปหาเขา เพราะเขานั่นแหละจะพาพี่ปลดหนี้ จริงๆนะฮะมีหลายคนแล้วนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้แล้วก็เข้ามาจากการแชร์ไลฟ์ติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้นะครับว่ามันมีคลิปวิดีโอตัวไหนที่จะดูเพิ่มเติมได้บ้างแล้วเขานั่นแหละจะพาเราปลดหนี้โอเคป่ะ พี่ยศหล่อมากหน้าใสเวอร์ครีมอินดีมสุดยอดครับนอกจากครีมอินดีมสุดยอดแล้วกูมีไฟดวงเบ้อเริ่มอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ <laughs> ตอนนี้นะฮะหน้าโดนไฟส่องเข้าเต็มๆเลยครับไม่ใสให้มันรู้ไปนะฮะ <laughs> อ่ะลองมาดูกันครับว่าเรื่องที่ผมกำลังบอกอยู่ตอนนี้เนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่ ผมใช้คำว่าสร้างรายได้ให้กับเราได้เท่าไหร่หมายถึงผมกำลังจะเปิดให้ดูนะฮะว่า มันเป็นจริงหรือเปล่า ก่อนที่เราจะไปรู้เนื้อหาเรารู้ก่อนว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง เสียเวลาดูไหม โอเค ลองไปดูกันนะผมกำลังจะเข้าไปที่ตัวนี้นะครับเห็นไหมที่เป็นตัว i เป็นแอปพลิเคชันตัว i ตัวนี้นะฮะคือ อินดีม นะครับ @indeem เนี่ยนะลองเข้าไปดูกับยศนะว่าถ้าพี่มีรายได้แบบนี้พี่จะสามารถปลดหนี้ของพี่ได้ไหมริ้วรอยบนหน้าผากพี่จะหายไปได้หรือเปล่าลองดูนะเข้าไปแล้วครับ โอเคพอเข้ามาเสร็จเรียบร้อยอันนี้ฮะ คืองานที่เรากำลังมาบอกครับว่ามันเป็นงานเสริมนะฮะ ดูทุกวันแต่ยังไม่สมัครค่ะเยี่ยมมากเลยฮะสำเร็จแน่นอนเลยพี่สำนวน <laughs> ไปกันต่อ นี่คืองานที่ชื่อว่า อินดีม นะครับงานที่ชื่อว่า อินดีม หลังจากเราเข้าร่วมเป็นสมาชิกแล้วนะฮะเข้าร่วมยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่หลังจากเข้าร่วมแล้วเราจะได้เว็บไซต์เนี่ยมาเป็นเว็บของเราเลยนะครับอันนี้ของผมนะยศจันทนะเสวีอยู่นี่ผมจะเข้ามาให้ดูในรายงานครับที่นี่จะมีโบนัสให้หลายข้อมากเลยเห็นไหมมีตั้งแต่โบนัส cycle โบนัส all sale ซื้อซ้ำ20 ชั้นประวัติซื้อสินค้า all sale โบนัสคะแนนท่องเที่ยวเตรียมตำแหน่งเกียรติยศเยอะแยะมากมายลองไปดูตรงนี้ก่อนที่ผมบอกว่าปลดหนี้ นะครับที่บอกว่าปลดหนี้คือโบนัสข้อที่1เลยฮะปลดหนี้ได้เยอะและปลดหนี้ได้เร็ว คือโบนัสข้อที่1จ้า ไปดูกัน โบนัส cycle ฮะ Bonus Cycle ครับมันจะเป็นการคำนวณเป็นวันๆไปเห็นไหมคะแนนของวันนี้มีคะแนนด้านซ้ายกับคะแนนด้านขวาอยู่เท่าไหร่เอามาคำนวณกันยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะว่าคำนวณยังไงอ่ะมันก็จะไล่มาครับในเดือนมกราคมเนาะ ไล่มาตั้งแต่วันที่1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆครับ มันคำนวณมาทุกวัน จนถึงเมื่อวานนี้ก็คือวันที่27นะฮะ หลังจากคำนวณเสร็จเรียบร้อยปั๊บจะมีรายได้เกิดขึ้นครับ ลองมาดูกันก่อนนะว่ารายได้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ พี่ๆปลดหนี้ได้จริงเป้าวะ พี่วิโรจน์นะครับวันพฤหัสได้ตังค์จากธกส.จะรีบสมัครทันทีเลยจ้านะฮะยอดเยี่ยมมากนะครับยอดเยี่ยมมากความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วครับพี่นะฮะ วันที่1ครับรายได้ที่คำนวณมาให้ในรหัสผมเนี่ยก็คือ 7,200 บาทนะฮะก็ฟังดูเหมือนไม่เยอะเนาะ ก็ 7,200 นะฮะ ครับ อุ้ยวันที่2เข้ามา 20,000 ฮะ วันที่3ครับ4อ่ะไปดูกันเยอะๆเลย นะครับดูตัวเล็กๆเอาแล้วกัน เป็นวันๆไปนะดูที่ช่องรวมเงินนะ ก็เป็นวันๆวันๆวันๆไปครับจนถึงวันที่27คือเมื่อวาน นะฮะวันก่อนเข้ามา 13,000 เมื่อวานเข้ามาอีก 14,000 นะฮะ รวมแล้วเนี่ยผมมีรายได้ถึงวันนี้นะครับมีรายได้ถึงวันนี้อยู่ที่ 374,800 บาท ก็ครับ เนี่ยถ้ามีรายได้แบบนี้พี่คิดว่าพี่จะปลดหนี้ได้ไหมอ่ะ น่าจะปลดหนี้ได้ไหม ผมว่าได้ว่ะ <laughs> แล้วทุกคนครับจะเรียนบอกอย่างนี้ฮะผมไม่ได้เพิ่งทำธุรกิจเสริมตัวนี้เป็นเดือนแรกไม่ใช่ที่พี่เห็นผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยผมทำมาแล้ว6เดือนกว่าเกือบ7เดือนแล้วนะเว้ยงานนี้เกือบ7เดือนแล้วนะฮะ ผมทำมาไม่ใช่เดือนมกราเดือนเดียวนะเห็นไหม ผมทำมาตั้งแต่เดือนกรกฎาครับ เดือนก่อนได้ตังค์มากกว่านี้อีกขอบวก เดือนธันวา31วันผมได้มา 521,000 ครับเสียภาษีเต็มครับทำไมถึงกล้าเปิดให้ดู ก็เพราะเสียภาษีครับ <laughs> จ่ายภาษีเต็มครับนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูรายการโอนอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ของเดือนธันวา ของเดือนพฤศจิกาครับ 600,000 กว่าฮะนั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าของเดือนมกราตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งจะได้มาแค่ 370,000 กำลังจะหมดเดือนแล้ว ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งฮะ เดือนมกราเนี่ยเป็นเดือนที่ไม่ค่อยมีใครจับจ่ายใช้สอยเว้ย ไม่ใช่บอกว่าซื้อของยากหรือมันไม่จัดโปรโมชั่นไม่ใช่นะแต่ เราใช้เงินหมดไปเมื่อตอนต้นปี <laughs> อีตอนวันข้ามปีอ่ะเราใช้เงินหมดไปแล้วนะครับเงินก็เลยไม่ค่อยมีแล้วอินดีมอ่ะงานที่กำลังคุยให้ฟังอยู่ตอนนี้ มันเป็นงานที่ สนมากครับคืองานอะไรครับเพิ่งฟังครั้งแรกเดี๋ยวฟังให้จบก่อนนะฮะใจเย็นๆนะใจเย็นๆแล้วค่อยถ้าสนใจเดี๋ยวติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ให้กับพี่นะพี่พัฒน์โอเคป่ะ KO นะโอเค ผมกำลังบอกว่าเดือนมกราเป็นเดือนที่ไม่ว่าจะเป็นกิจการใดก็ตามแต่ในประเทศไทยยอดขายจะโอเคครับ ฮะ โอเคหมายถึงโอเคแปลว่าตกลง <laughs> รายได้ของยศตกลงฮะ <laughs> เดือนที่แล้วกูได้มา 500,000 กว่าเดือนนี้เหลืออยู่ประมาณ 400,000 นะครับก็ เจ็บปวดใจนิดนึงนะฮะจากที่เคยได้มาเยอะๆได้มาครึ่งล้านน่ะตอนนี้เหลือแค่ 370,000 แล้วหมดสิ้นเดือนน่าจะตกอยู่ประมาณ 400,000 ต้นๆนะฮะก็ต้องประหยัดกินประหยัดใช้นิดนึง นะครับ <laughs> ถ้ามึงมีโอ้ยขออภัยถ้าคุณมีแบบที่ผมมีถ้าคุณได้แบบที่ผมได้คุณก็จะทำตัวแบบผมเนี่ยแหละครับทำตัวให้คนหมั่นไส้ฮะ <laughs> อ่ะเรามาดูกันต่อ นะฮะอันนี้คือโบนัสข้อเดียวเท่านั้นนะ bonus cycle เห็นไหม จำได้ไหมว่ารายงานโบนัสอ่ะมันมีกี่ข้อ มีบานเลยฮะ ที่เปิดให้ดูนี่คือข้อแรกข้อเดียวเท่านั้น แล้วถ้าคนบ้าๆบอๆอย่างผมทำได้อ่ะพี่ก็ทำได้ป่ะวะ ลองมาดูกัน ผมน่าจะมีเก็บเอาไว้ไม่รู้ว่าล่าสุดเมื่อไหร่ โอ้ยตั้งแต่วันที่18มกราแล้วคุณนุช ของผมเองนะครับด้วยการที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ด้วยการที่เป็นคนไทยเต็มขั้นนะฮะเป็นราษฎรไทยเต็มขั้นนะฮะก็เสียภาษีเต็มนะครับ ใช้ชื่อหจก.ในการสมัครสมาชิก นะฮะ ด้วยการที่เราจะได้เสียภาษีได้แบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วถูกกว่าการใช้ชื่อส่วนบุคคลนะครับ วันหนึ่งนะฮะผมแนะนำพี่ๆอย่างนี้เลยนะครับวันหนึ่งที่พี่มีรายได้ถึง 500,000 บาทแล้วนะพี่ควรจะ พิจารณาเรื่องการเปลี่ยนชื่อบุคคลที่ตัวเองใช้สมัครตอนนี้นะให้กลายไปเป็นชื่อของ นิติบุคคลเพราะว่าเราสามารถที่จะดูแลในเรื่องของภาษีได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคไหม ที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้นะครับคือเงินที่โอนเข้ามาในธนาคารกสิกรของผมจากงานเสริมที่ชื่อว่าอินดีม นะฮะกับงานเสริมที่ชื่อว่าอินดีม คืออะไรเหรอครับผมงงฟังต่อไปเรื่อยๆครับพี่อั๋นครับแล้วพี่จะหายงงเองฮะถ้าพี่ถามตอนนี้พี่จะงงต่อครับพี่ใจเย็นๆนะฮะ นี่คือรายได้ที่ผมเปิดให้ดูครับที่นี่เนี่ยเขาจะรวมรายได้เมื่อกี้เนี่ยก็คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์7วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วรวบมาเป็นเงินก้อนครับพอรวบมาเป็นเงินก้อนปั๊บคุณได้เงินกี่บาทก็ตามแต่ในแต่ละวันเขาจะโอนให้คุณในวันศุกร์ถัดไปนะ โอเคป่ะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สมมุติคุณได้เงินมา10,000รวมแล้วได้10,000มันจะโอนเข้าธนาคารให้ในวันศุกร์ครับอย่างของผมเนี่ยวันศุกร์ที่18มกรา มีเงินโอนเข้ามาอยู่ที่ 100,000 บาทนะฮะ วันศุกร์ที่ 11 มกราเห็นไหมทุกวันศุกร์เลยไหมศุกร์ที่ 11 มกรา 150,000 จ้ะ นะครับ ศุกร์ที่ 4 มกรา 100,000 ฮะ ศุกร์ที่ 28 ปีที่แล้วนะครับ 28 ธันวา 120,000 ครับ ศุกร์ที่ 21 ครับ เข้ามาอีก100,000ฮะ มีรับดอกเบี้ยจากธนาคารมาอีก26 บาทด้วยฮะ <laughs> ก็เอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเวลาเงินเข้ามันเข้ามาแบบไหนเขาจะคำนวณอยู่ในไอ้โปรแกรมตัวเมื่อกี้ พอคำนวณเสร็จเรียบร้อยรวบ7วันแล้วก็โอนให้กับพี่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมทำมาแล้วเกือบ7เดือน ฟังดีๆนะผมทำมาแล้วเกือบ7เดือน ด้วยการเริ่มต้นเป็นเพียงผู้บริโภคไม่ได้ขายของแม้แต่ชิ้นเดียวไม่ได้เอาเงินมาลงทุนกับบริษัทไม่ได้เทรดหุ้นไม่ได้เทรด Forex โอเคนะ ทั้งหมดที่ผมทำลงไปคือ1เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าก่อนเปลี่ยนหน้า คือ1ผมเป็นผู้บริโภคของอินดีม2ผมเป็นนักประชาสัมพันธ์ของอินดีม การประชาสัมพันธ์ที่ผมทำอยู่ก็คือแบบนี้แหละฮะผมใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ง่ายๆด้วยเทคโนโลยีก็คือด้วยการไลฟ์ครับผมออกมาไลฟ์สดให้โอกาสกับพี่ๆว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีงานเด็ดๆอยู่ตัวนึงนะเว้ยที่มันสามารถเป็นเพียงผู้บริโภคแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับสตังค์ไปปลดหนี้แบบนี้ โอเคป่ะ ถ้าสนใจก็ศึกษาต่อแต่ถ้าไม่สนใจข้ามไปได้เลยครับผมไม่ซีเรียสนะฮะที่ผมไม่ซีเรียสเพราะอะไร เพราะมันไม่มีหรอกครับงานที่คนไทยทั้งประเทศ เขาจะเห็นด้วยเหมือนกันหมดทุกคนจริงปะ แม้แต่พรรคการเมืองคนเรายังชอบไม่เหมือนกันเลยครับแต่เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองนะฮะ <laughs> ถูกไหมแม้แต่ศาสนาเรายังนับถือไม่เหมือนกันเลยครับเราก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับศาสนาเช่นกันนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นงานก็เหมือนกัน มันไม่มีหรอกครับที่ผมมาประชาสัมพันธ์ปั๊บคนพันคนคนหมื่นคนที่มาดูวิดีโอนี้ จะตัดสินใจทำเหมือนกันทุกคนเป็นไปไม่ได้แต่เชื่อยศ7 เดือนที่ผ่านมามีคนกว่า 30,000 คนฮะ ที่ได้รับการประชาสัมพันธ์แบบนี้แล้วเข้ามาปลดหนี้กับพวกเรา ไปดูกัน นะฮะไปดูกันว่ามันทำยังไงถึงได้สตังค์แบบนี้ ค่างวดรถค่าบ้านยังผ่อนก็เรียกว่าหนี้ถูกฮะ หนี้สินก็คือสิ่งที่มันยังไม่เป็นของเราและเราจะต้องจ่ายออกไปนั่นแหละครับ โอเคป่ะอ่ะไปกันนะไปกันนะเอาลืมแชร์หน้าจอ ผมยังคงได้รับผลประโยชน์แบบนี้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะที่นี่เนี่ยครั้งเดียวเม็ดเดียวครั้งเดียวกินตลอดชีวิต <laughs> บริโภคครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะฮะอ่ะลองไปดูกันงานนี้ชื่อว่างาน อินดีม แบบนี้นะฮะ อินดีม บริษัทอินดีมครับใครเป็นเจ้าของคนที่เป็นเจ้าของคือคุณก้องครับคุณก้องอายุน้อยร้อยล้าน ไม่รู้จักกันนะเด้นึกหน้าไม่ออกใช่ไหมโอเคงั้นไปดูกัน หน้าตาพี่ก้อง หน้าตาพี่ก้องแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง นี่ฮะ พี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านครับอยากจะเจอแกเปิดทีวีวันเสาร์นะครับช่อง Workpoint นะฮะก็จะเจอได้ในรายการอายุน้อยร้อยล้านเป็นพิธีกรและเป็นเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับ คราวนี้เนี่ยตัวพี่ก้องเองมีกิจการส่วนตัวเยอะแยะมากมายฮะแล้วท่านก็สละเวลามาเปิดธุรกิจที่ชื่อว่าอินดีมตัวเนี้ยที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่อีกครั้งขออภัยเปิดธุรกิจตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคนไทยครับ ท่านทำธุรกิจนี้มาภายใต้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า SE นะครับก็คือ Social Enterprise ช่างมันก่อนละกันนะว่ามันคืออะไรไปหาวิดีโอดูเอาผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อน ตัวพี่ก้องเองครับเป็นคนประสบความสำเร็จเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จขนาด เปิดร้านหมูทอดมา พี่ก้องยังขายได้วันละแสนน่ะ แล้วไม่ต้องห่วงครับว่าแกเปิดอินดีมมายอดจะเท่าไหร่ วิธีการบริหารสุดยอดมากร่วมกับทีมผู้บริหารอีก3คนนะผมเรียกว่า4จตุรเทพ นะครับ 4จตุรเทพครับมีใครมั่งขออนุญาตเล่าให้ฟังคนที่1ก็คือพี่ก้องคนเมื่อกี้นะพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านเป็นประธานบริษัทเลยนะครับคนที่2ครับ คือพี่ตรงฮะพี่ตรงนี่เป็นจตุรเทพในเรื่องของการเงินดูแลเรื่องงบการเงินและการนำพาบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับคนที่3ครับก็คือพี่โจครับพี่โจนี่เป็นจตุรเทพในเรื่องของการนำ partner เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนะครับทำให้เราสามารถจ่ายเงินค่าสินค้าได้ที่ 7-Eleven แจ๋วป่ะนะครับสามารถจ่ายเงินค่าสินค้าที่เราช้อปปิ้งผ่านเว็บไซต์เนี่ยได้ที่เซเว่นเลยนะนี่ฝีมือพี่โจแล้วก็จะมี TWZ มีอะไรเยอะแยะมากมายที่เข้ามาเป็น partner จตุรเทพคนที่4ครับคือคุณโอมฮะคุณโอมเนี่ยเป็นมืออาชีพในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังเป็นกันอยู่ตอนนี้คือผู้บริโภคนะภายใต้โครงสร้างของธุรกิจเครือข่าย เพราะฉะนั้น4คนนี้คือหัวใจสำคัญครับ มีพี่ก้องนะฮะมีพี่ตรงนะมีพี่โจมีคุณโอม4จตุรเทพของเรานะครับ ก็สามารถนำพาบริษัทไปได้ภายใต้กฎหมายกำหนดครับ นะครับธุรกิจอินดีมนะฮะจดทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคป่ะ จดทะเบียนจบแล้วเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่6กรกฎาคมแล้วนะครับบริษัทอินดีมกรุ๊ปจำกัดเห็นไหม นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับว่าธุรกิจนี้จะเป็นแชร์ลูกโซ่เป็นธุรกิจผิดกฎหมายไม่ผิดครับมันสามารถที่จะศึกษาได้เลยว่าเป็นธุรกิจที่ถูกต้องและอยู่ภายใต้กฎหมายไทยชัดเจน พี่สิงห์บอกว่าสนใจครับต้องทำยังไงเดี๋ยวพี่สิงห์ฟังยศไปก่อนเรื่อยๆนะพี่ฟังผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดฟังจนจบพี่ยังสนใจอยู่ยศแนะนำให้พี่ติดต่อกลับไปหาคนที่แชร์ไลฟ์นี้ให้นะฮะ โอเค คนนี้ครับคุณโอมฮะ ด้วยความที่พี่ก้องเนี่ยมีชื่อเสียงในโทรทัศน์อยู่แล้วนะครับในการจัดรายการเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นท่านก็จะมี เพื่อนนะครับมีเพื่อนที่อยู่ในรายการเนี่ยเยอะอันนี้เราไปออกรายการเพชรรามาครับเห็นไหมโลโก้ของอินดีมอยู่คู่กับช่อง3เลยแจ๋วไม่แจ๋วอ่ะ โคตรแจ๋วเลยเพราะฉะนั้นตัดทิ้งเลยนะครับไอ้เรื่องที่บอกว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยเอาทิ้งให้หมดเลยนะ ออกรายการแบบนี้ได้ผมว่าไม่ผิดแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่รายการเดียวครับยังไปออกรายการ Today Show นะครับของอาต่อยไตรภพด้วยนะครับกับคุณแนนนี่ฮะคุณแนนนี่เกอร์ลิเบอรี่คนรุ่นผมจะรู้จักครับที่จะน่ารักน่ารักหน่อยนะฮะคุณแนนนี่เกอร์ลิเบอรี่นะครับก็ร่วมกับคุณโอมเนาะเป็นทีมบริหารของเราเช่นกันไปออกรายการ Today Show นะครับแล้วก็ตัวพี่ก้องเองกับทีมผู้บริหารเองก็ไปส่งต่อฮะ ไปส่งต่อเรื่องราวดีแบบนี้ให้กับคนไทยทั้งประเทศเลย ใครที่เคยได้ฟังแล้วที่เคยได้ยินแล้วก็เยอะแยะมากมายนะก็ลองไปหาดูเอามีคลิปเยอะแยะเลย ไปทั่วประเทศครับคนเยอะไหมอ่ะก็ดูเอาเองแล้วกันนะฮะ นะครับตัวพี่ก้องไปเองเลยนะ แกไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะฮะแกไปเองเลยนะครับคุณแนนนี่นะพี่โจ้คุณโอมเห็นไหม ไปกันเยอะมากครับ ทั่วประเทศนะฮะอันนี้เป็นการจัดงานเมื่อวันที่1กรกฎาคมเพราะฉะนั้นฮะ ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งกังวลนะพี่น้องนะถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะ มันมีคนทำไหมว่าธุรกิจนี้ มันจะหลอกกันเปล่าวะ มันจะอยู่ได้หรือเปล่าภาพนี้คือเมื่อวันที่1กรกฎาคมนะจนมาถึงวันนี้มันเกือบจะ7เดือนแล้วนะครับ คนรุ่นแรกที่ทำ เริ่มปลดหนี้กันไปได้เยอะแยะมากมายแล้วนะฮะเป็นกระแสที่ยิ่งใหญ่มากเลยคนแห่ซื้อสินค้าของอินดีมกันเต็มไปหมดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นสบายใจได้ครับถ้าเกิดพี่กำลังพิจารณาว่าตัวเองจะเข้าร่วมหรือเปล่า มาเถอะมันใช่ที่สุดแล้วไอ้เฮีย ไป เห็นไหมเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย นี่ครับบริษัทบอกว่าถ้าคุณได้เงินจากที่นี่ ถ้าคุณได้เงินจากที่นี่ไปปลดหนี้ได้ถึง 52,000 บาท เฮ้ยมันจะมาขนาดนั้นมันจะมาได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอเงินแบบนี้มันได้อย่างนั้นเดี๋ยวบอกให้ ดูรีวิวก่อนดูรีวิวก่อน ถ้าคุณปลดหนี้ได้ถึง 52,000 บาทด้วยเงินจากอินดีม บริษัทให้คุณไปเที่ยวที่ฮ่องกงฟรี เราเพิ่งกลับกันมานะครับเมื่อทริปที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงนะแล้วก็ทริปต่อไปครับมาลดีฟครับถ้าคุณปลดหนี้ได้เท่าไหร่วะประมาณแสนกว่าบาทอ่ะ คือที่นี่เนี่ยไม่ได้บอกให้คุณซื้อของแล้วได้ไปนะเว้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะที่นี่บอกให้คุณประชาสัมพันธ์ได้เงินจากบริษัทเอาไปปลดหนี้ให้ตัวเองได้ถึงระดับนี้แล้วก็ไปเที่ยวซะ บริษัทให้ ผู้บริหารไปด้วย รอบที่ไปฮ่องกงฮะพี่ก้องไปทำการสัมภาษณ์คนที่ปลดหนี้ได้ด้วยเคยได้โคตรฮอตอ่ะ อันนี้มาลดีฟครับกำลังจะบินในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับแล้วก็อิตาลีครับอิตาลีนี่บินช่วงประมาณปลายปีนี้นะฮะ เนี่ยหลายๆคนครับปลดหนี้ได้ถึง 52,000 แล้วก็ได้ไปกันแล้วหลายๆคนได้ไปมาลดีฟแล้วได้ทริปแล้วนะครับหลายๆคนได้ทริปอิตาลีแล้วด้วย โคตรมันฮะขอบอก ที่นี่เปิดเข้ามาเปิดตัวขึ้นมาด้วยการจำหน่ายสินค้านะครับฟังกันให้ดีๆนะ ที่นี่นะฮะจำหน่ายสินค้าไม่ใช่งานเทรดใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่งานลงทุนใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่งานคลิกโฆษณาใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่งานขายใดๆทั้งสิ้น เป็นงานบริโภคสินค้าครับบริษัทมีของ เราเข้าไปซื้อเราคือผู้บริโภค KO Cigarette นะฮะมีสินค้าเยอะมากครับมีตั้งแต่อาหารเสริม สรรพคุณเดี๋ยวไปว่ากันนะมีกาแฟ มีครีมฮะครีมตัวนี้สุดยอดมากนะครับคนติดต่อมาซื้อครีมตัวนี้เยอะมากครับเราคุยกันบอกว่ามันคือครีมลบรอยตีนถ้า <laughs> พี่สนใจนะใครกำลังจะซื้อของเป็นผู้บริโภคที่นี่นะ ผมแนะนำครีมลบรอยตีนตัวนี้เลยฮะ เอาไปทาตีนเอ้ยไม่ใช่เอาไปทาหน้านะครับแล้วรอยตีนบนใบหน้าจะหายไปฮะภายในเวลาแป๊บเดียวภายใน10นาทีริ้วรอยบนใบหน้าจะตื้นขึ้น โอเคป่ะ เนี่ยบริษัทลงทุนไปกว่า25ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะพัฒนาสินค้าตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็เอามานำตลาดเครื่องสำอางในปัจจุบันเลย ถ้าเกิดพี่กำลังจะเริ่มผมแนะนำตัวนี้เลย มันเห็นผลเร็วคนใช้เยอะเหมาะกับผู้หญิงและทั้งผู้ชายโอเคป่ะผมก็ใช้อยู่ครับเมื่อก่อนจะมีรอยตีนเต็มหน้าเลยฮะมีทั้งรอยตีนการอยตีนคนนะฮะหลังๆมาพูดจาไพเราะขึ้นนะครับรอยตีนคนหมดก่อนแล้วก็พอใช้ครีมปั๊บรอยตีนกาถึงจะหาย <laughs> ไปกันต่อฮะ เอมมูน่าอาหารเสริมที่เอาไว้ฝืนลิขิตสวรรค์นะครับใครที่รู้ตัวว่าอายุสั้น <laughs> ใครที่คิดว่าตัวเองอายุสั้นนะฮะก็สามารถทานอิโมน่าแล้วก็ทำให้ตัวเองอายุยืนได้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้กูไม่ได้มาโฆษณาขายของนะครับเพราะที่กูไม่มีของขายครับทั้งหมดที่ยศซื้อมายศก็ซื้อมาเพื่อเอาไว้กินเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวเองอยากจะใช้สินค้าติดต่อซื้อกับบริษัทนะครับพวกเราไม่มีขายนะ เยอะมากครับดีมาเต้เกี่ยวกับบำรุงสายตาบำรุงสมองมีครีมโน่นนั่นนี่โอ้ยเต็มไปหมดไปเลือกเอาแล้วกันโปรโมชั่นก็แน่นฮะโปรโมชั่น